อัปเดตล่าสุด เงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม แบ่งจ่ายเป็นกลุ่ม ใครได้เงินก่อน มีเปิดลงทะเบียนเพิ่มหรือไม่ ฟังชัดจากอนุวัฒน์จัดให้ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นายเอกจะมาอัปเดตข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม ซึ่งตอนนี้มีความเคลื่อนไหวใหม่ที่สำคัญ หนึ่ง คำตอบชัด ใครที่พลาดลงทะเบียนผ่านแอปจะมีโอกาสลงทะเบียนใหม่หรือไม่ สอง เงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม อาจไม่ได้รับพร้อมกันทุกคน จะมีการแบ่งกลุ่มจ่ายเงิน สาม ระบบภาษีของร้านค้าอาจถูกปรับให้ถอนเงินสดได้ง่ายขึ้น หากคุณกำลังรอเงิน หนึ่งหมื่น บาทห้ามพลาด ก่อนเริ่มคลิปนี้ฝากกดไลค์แกดและกดติดตามช่องนายเอก เพื่ออัปเดตข่าวสารสำคัญแบบนี้ทุกวันนะครับ หนึ่ง พลาดลงทะเบียนแอปทางรัฐจะมีรอบตกหล่นหรือไม่ คุณอนุวัฒน์จัดให้ตอบชัดเจนแล้ว ไม่มีเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ หากคุณพลาดลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามเช่นลงทะเบียนไม่สำเร็จกรอกข้อมูลผิดหรือสมัครไม่ทัน รัฐบาลไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มอีกแล้ว สรุป ถ้าคุณไม่ได้ลงทะเบียนแอปทางรัฐภายในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณหมดสิทธิ์ในเฟส สาม แล้ว แต่ยังมีโอกาสสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ใครที่ไม่เคยลงทะเบียนเลย และไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆ ไม่ได้เป็นคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ รัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบพิเศษโดยใช้บัตรประชาชนแทน ต้องรอประกาศวันเปิดลงทะเบียนในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ หรือต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สอง เงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม อาจไม่ได้รับพร้อมกันทุกคน แบ่งจ่ายเป็นกลุ่ม แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเผยว่าอาจแบ่งกลุ่มผู้ได้รับเงินไม่ได้จ่ายพร้อมกันทุกคน เหตุผลระบบ Payment และบล็อกเชนที่พัฒนาใหม่ต้องมีการทดสอบป้องกันระบบล่ม ไทม์ไลน์ล่าสุดเดิมทีคาดว่าเงินเฟส สาม จะเริ่มใช้ได้ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่อาจเลื่อนไปเป็นเดือนพฤษภาคมแทน และที่สำคัญมีการแบ่งกลุ่มอายุในการรับเงิน กลุ่มแรกที่คาดว่าจะได้เงินก่อนคนอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี กลุ่มที่สอง อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปี ต้องรอประกาศวันโอนเพิ่มเติม แปลว่าคนที่อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีอาจได้รับเงินเร็วสุดในเดือนพฤษภาคม ส่วนคนที่อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีอาจต้องรอวันโอนอีกครั้ง ใครอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีอาจต้องรอลุ้นว่าเงินจะโอนให้เมื่อไหร่ ต้องรอผลประชุมปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ สาม เงื่อนไขร้านค้า ถอนเงินสดได้ง่ายขึ้น ข่าวดี รัฐบาลอาจปรับเงื่อนไขให้ร้านค้ารายย่อยถอนเงินสดได้ง่ายขึ้นเดิมทีร้านค้าจะถอนเงินสดได้ก็ต่อเมื่อได้รับเงินจากประชาชนแล้ว ต้องนำไปใช้ซื้อของจากร้านค้าส่งก่อน ล่าสุดอาจยกเลิกเงื่อนไขนี้ และให้ร้านค้ารายย่อยสามารถถอนเงินสดจากระบบได้โดยตรง แต่ยังมีข้อแม้ว่า เดิมทีร้านค้าต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นถึงจะถอนได้ แต่รัฐบาลกำลังพิจารณาให้ร้านค้านอกระบบภาษีสามารถถอนเงินสดได้ด้วย สรุปง่ายๆ ร้านค้ารายเล็กอาจเข้าร่วมโครงการได้ง่ายขึ้น และสามารถถอนเงินสดได้เลยไม่ต้องหมุนเงินซื้อของก่อน ข้อสรุปเรื่องนี้จะออกมาในการประชุมปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องรอดูเงื่อนไขที่แน่นอน สี่ สรุปประเด็นสำคัญที่ต้องรู้ หนึ่ง ใครที่พลาดลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่มีรอบตกหล่นไม่มีการเปิดลงทะเบียนใหม่ สอง แต่กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนยังมีโอกาส รอเปิดลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนช่วงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม เงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม อาจเลื่อนจ่ายจากเมษายนเป็นพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ คนอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี จะได้รับเงินก่อนส่วนกลุ่ม ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีต้องรอประกาศวันโอนเงินอีกครั้ง ห้า ร้านค้าอาจถอนเงินสดได้ง่ายขึ้นแม้ไม่อยู่ในระบบภาษีรอข้อสรุปจากรัฐบาล คำถามสำคัญที่ยังต้องรอลุ้น เงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม จะเริ่มจ่ายแน่ๆในเดือนพฤษภาคม หรือจะเลื่อนออกไปอีก คนที่อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีจะได้รับเงินช่วงไหนกันแน่ สุดท้ายแล้วระบบจะพร้อมใช้งานจริง หรือจะเกิดปัญหาล่าช้า กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะมีข้อกำหนดอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ ทั้งหมดนี้จะมีการประชุมใหญ่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะสรุปเงื่อนไขทั้งหมดอย่างเป็นทางการ สรุป ต้องทำอะไรต่อ หนึ่ง รอติดตามผลการประชุมปลายเดือนกุมภาพันธ์ สอง หากอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีให้เตรียมตัวรับเงินในเดือนพฤษภาคม สาม หากอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีต้องรอฟังประกาศวันโอนเงินอีกครั้ง สี่ ร้านค้าที่อยากเข้าร่วมโครงการควรเตรียมเอกสารให้พร้อม ใครที่ต้องการอัปเดตข่าวเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม และมาตรการช่วยเหลือต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนายเอก ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์และจะมาตอบให้แน่นอน ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ